10 ตำนานลึกลับของอารยธรรมอียิปต์โบราณ อารยธรรมอียิปต์โบราณ คือหนึ่งในอารยธรรมที่มีความเก่าแก่มากที่สุด เป็นอารยธรรมที่เรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นมากมาย แถมยังเป็นที่ตั้งของสิ่งปลูกสร้างอย่างพีระมิด ซึ่งเป็นหนึ่งใน7สิ่งมหัศจรรย์ของโลก และการพัฒนาการทางการแพทย์อย่างการทำมัมมี่ และนอกจากความยิ่งใหญ่อลังการที่อุดมไปด้วยประวัติศาสตร์อันล้ำค่า อารยธรรมอียิปต์โบราณยังมีตำนานลึกลับที่น่าสนใจที่บางคนอาจจะยังไม่รู้ 1. พระนางคลีโอพัตรากับรูปโฉมที่แท้จริง พระนางคลีโอพัตรานับได้ว่าเป็นผู้ปกครองอียิปต์โบราณที่มีชื่อเสียงมากที่สุด ซึ่งในความรู้สึกนึกคิดของคนทั่วไป เธอคือพระราชินีผู้ทรงเสน่ห์ที่สุด มีรูปโฉมที่งดงาม เพียบพร้อมไปด้วยกลเม็ด สามารถมัดใจชายได้อยู่หมัด แต่แท้ที่จริงแล้วเสน่ห์ของพระนางคลีโอพัตราไม่ได้อยู่ที่เนื้อหนังมังสาหรือความงดงามแห่งใบหน้าหรือเรือนกาย แต่อยู่ที่สติปัญญาและความเฉลียวฉลาด รู้เท่าทันคนต่างหาก โดยมีหลักฐานชิ้นหนึ่งที่บ่งบอกถึงความจริงเรื่องนี้ ก็คือการค้นพบรูปปั้นส่วนพระเศียรขององค์ราชินี และเหรียญที่มีภาพพระพักตร์ของพระนาง ซึ่งเป็นการค้นพบของนักโบราณคดีรายหนึ่ง 2. ความเชื่อเกี่ยวกับความตาย ชาวอียิปต์โบราณมีความเชื่อที่ว่า เมื่อคนตายดวงวิญญาณจากร่างไปเพียงชั่วคราว เพื่อเดินทางไปพบกับพระเจ้าในโลกหน้า และจะกลับมาในวันหนึ่ง เมื่อวิญญาณกลับมาแล้วก็ต้องมีร่างกาย แล้วร่างที่จะอยู่อาศัยได้นั้นต้องเป็นร่างกายของตนเองเท่านั้น และด้วยความเชื่อนี้เองจึงทำให้เกิดวิธีการดูแลศพ หรือที่เรารู้จักกันอย่างดีกับการทำมัมมี่ เพื่อให้สภาพศพยังอยู่ในสภาพที่ดี ไม่เน่าเปื่อยนั่นเอง 3. การปรากฏตัวของเอเลี่ยน ในทุกวันนี้กระแสเอเลี่ยนหรือมนุษย์ต่างดาวก็ยังคงมีให้เห็นอยู่อย่างต่อเนื่อง แต่คนรู้หรือไม่ว่าการปรากฏตัวของเอเลี่ยนมีให้เห็นมาตั้งแต่สมัยอียิปต์โบราณ สิ่งหนึ่งที่ยืนยันในเรื่องนี้ก็มาจากภาพบนฝาผนังภายในสุสานในเมืองกิซา โดยเฉพาะในภาพบนฝาผนังนั้น มีการวาดภาพของเอเลี่ยนปะปนอยู่ด้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจด้วย เพราะบางทีภาพนี้อาจจะเป็นเพียงแค่รูปสิ่งของอื่นๆ ที่มีลักษณะคล้ายกับเอเลี่ยนเท่านั้น 4. ที่สุดแห่งการค้นพบ อีกสิ่งหนึ่งที่น้อยคนนักจะนึกถึงและรู้จักเกี่ยวกับประวัติของอียิปต์โบราณ ก็คือเรื่องการค้นพบที่ยิ่งใหญ่ เพราะนอกจากพีระมิดแล้ว ข้อมูลอันล้ำค่าทางประวัติศาสตร์ที่ค้นพบนั้นก็คือ เรือโซล่า หรือเรือแห่งแสงอาทิตย์ ที่เชื่อกันว่าจะเป็นพาหนะที่นำพาดวงวิญญาณขององค์กษัตริย์ไปหาเทพเจ้าแห่งแสงอาทิตย์บนสวรรค์ได้ เรือโซล่านี้สร้างขึ้นจากไม้ประมาณ 1,200 ชิ้น สันนิษฐานว่าสร้างตั้งแต่ 2,500 ปี และอาจจะเป็นเพียงเครื่องบูชาพระศพในสุสาน ไม่ได้นำไปใช้ล่องในแม่น้ำจริงๆแต่อย่างใด 5. อักษรภาพอียิปต์โบราณ อักษรภาพอียิปต์โบราณ ถือเป็นอีกสิ่งหนึ่งในความมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นบนโลกนี้ ความชำนาญทางศิลปะหัตถกรรม งานช่าง และการทำหนังสือของชาวอียิปต์โบราณนั้น ถือเป็นสิ่งที่น่าทึ่งมากๆ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อ และพวกเขาที่มีอำนาจและอิทธิพลต่อพิธีกรรม และการดำรงชีวิตอย่างสูง สำหรับอักษรภาพอียิปต์โบราณนี้ เป็นภาพอักษรที่มักจะสลักเรื่องราวเกี่ยวกับองค์ฟาโรห์ ราชวงศ์ และการปกครอง และเรื่องราวต่างๆทางศาสนา ซึ่งจะมีปรากฏให้เห็นอยู่ตามวิหารและสิ่งก่อสร้างต่างๆ โดยแต่ละภาพก็จะมีการสื่อความหมายที่ต่างกันออกไป ซึ่งนี่เองก็จะทำให้การค้นพบในครั้งแรกนั้น ก็สร้างความมึนงงให้กับเหล่านักสำรวจ 6. การตกแต่งภายในพีระมิด นอกจากโครงสร้างวัสดุและพิธีการสร้างพีระมิด จะมีความอลังการงานสร้างอย่างยิ่งใหญ่ ภายในพีระมิดเองยังมีการตกแต่งอยู่อย่างสวยงามตามสมัยอีก สิ่งหนึ่งที่พบได้ภายในพีระมิด นั่นก็คือ เหล่าบรรดาอักษรภาพ อายุอานามกว่า 4,000 ปี ซึ่งช่วยให้พีระมิดที่ค้นพบนั้นกลายเป็นสถาปัตยกรรมอันล้ำค่า และมีอายุเก่าแก่มากที่สุดแห่งหนึ่งในโลก 7. องค์ฟาโรห์กับการฝังทาสรับใช้ หลังจากการสิ้นพระชนม์ขององค์ฟาโรห์แล้ว เหล่าบรรดาข้าทาสบริพารของพระองค์ ไม่ได้ถูกฆ่าหรือฝังทั้งเป็นในสุสานขององค์ฟาโรห์ เพราะมีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ชิ้นหนึ่งได้กล่าวไว้ว่า องค์กษัตริย์ฟาโรห์องค์สุดท้ายทรงเล็งเห็นว่าข้าทาสของพระองค์ยังสามารถทำประโยชน์อื่นๆได้มากกว่าการถูกฆ่าหรือฝังไปอย่างเปล่าประโยชน์ และเพื่อไม่เป็นการขัดต่อประเพณีที่สืบทอดกันมาอย่างช้านาน พระองค์จึงทรงรับสั่งให้นำ รูปแกะสลักที่ทำจากวัสดุทั้งขี้ผึ้งไม้ดินเหนียว และสำริด โดยทำหน้าที่เหมือนคนรับใช้ลงไปฝังในสุสานแทนชีวิตคนเป็นๆ 8. เหล่าทาสคือผู้สร้างพีระมิด เป็นที่ถกเถียงกันอยู่พอสมควร กับประเด็นที่ว่าด้วยความยิ่งใหญ่ของพีระมิด ประกอบกับความที่เทคโนโลยี และหลักการทางวิศวกรรมต่างๆ ในสมัยนั้นยังไม่น่าจะเจริญเท่าที่ควร ใครคือผู้สร้างพีระมิดกันแน่ และใช้วิธีใดในการขนย้ายก้อนหินที่มีน้ำหนักมากๆ ขึ้นที่สูงกันได้ ทั้งนี้ จากหลักฐานของนักประวัติศาสตร์ชาวกรีก ได้ระบุเอาไว้ว่า ในช่วงศตวรรษที่ 5 ก่อนคริสตกาลที่ว่า เหล่าบรรดาช่างฝีมืออียิปต์มากมาย นับหมื่นนับแสนคน คือผู้ที่สร้างพีระมิดอันยิ่งใหญ่ตระการตา ไม่ใช่ทาสอย่างที่ภาพยนตร์ฮอลลีวูดตีความ หรือสร้างฉากให้เห็นกันก่อนหน้านี้แต่อย่างใด 9. ชาวอิสราเอลคือทาสของอียิปต์ในยุคนั้น ประวัติศาสตร์ของอียิปต์หลักๆก็คือการสร้างพีระมิด องค์กษัตริย์ฟาโรห์และอื่นๆอีกสารพัด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหลายต่อหลายคนก็คงนึกไปว่าทาสรับใช้คงจะเป็นชาวอียิปต์ แต่ที่แท้จริงแล้วเหล่าทาสรับใช้ต่างเป็นชาวฮิบรู หรือชาวอิสราเอลในปัจจุบัน ซึ่งจากคำกล่าวในคัมภีร์ไบเบิลนั้น ได้ระบุไว้ว่าชาวฮิบรูได้ตกเป็นทาสของอียิปต์นั้นตั้งแต่ที่องค์กษัตริย์ทำการยึดดินแดนและอาณาจักรต่างๆเข้ารวมกันเป็นอารยธรรมอียิปต์ ซึ่งนั่นทำให้ชาวฮิบรูต้องมีสถานะเป็นทาสและเป็นเบี้ยล่างให้กับอียิปต์โดยปริยาย 10. คำสาปแช่งขององค์ฟาโรห์ เป็นที่เล่าลือกันว่า ผู้ใดก็ตามที่มาเปิดหลุมฝังศพขององค์กษัตริย์ฟาโรห์คุตันคามุน ก็จะต้องคำสาปที่นักบวชไฮยคุ บรรจงสลักไว้ภายในสุสาน ซึ่งจะส่งผลให้เกิดอาถรรพ์การเสียชีวิตอย่างน่าพิศวง เหมือนอย่างเช่นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับลอร์ดคาร์นาวอนกับคณะนักสำรวจ ที่เขาได้จ้างให้ทำการสำรวจ ค้นหาสุสานฟาโรห์คุตันคามน ซึ่งผลสุดท้ายแล้วทั้งหมดเสียชีวิตไปโดยที่แพทย์ไม่สามารถวินิจฉัยอาการได้เลย